สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ล้างวิ่งครับ เอฟ ซี พ่อเอกแม่หน่อย เอฟ ซี ลุงไส้ปดาครับ พยายามบ่วงหนู อันนี้มัดลุงไส้เพิ่นผ้าใส่บ่วงสีมานบ่ เป็นใส่แต่เว้นล่ะครับ ผมถึงมา
อืมเดี๋ยวหมาสวนมันบอก ก็เดือนนึง
ปาด เมื่อตอนเฮาหาใส่เบ็ดมันคือบ่มี
ได้ใส่อยู่บ่ว่ามึง บ่ได้ใส่ หมาขวดมันบอกเนาะ
บ่ โดโดมาเล่นก่อนติเนาะ โดโดหรือท่องขาวส่วนมากมีแต่โดโดนะ
เออเอาขวด
ปวด ตาขมำขมำอยู่นั่น <laughs> เอาสิมานบ่ล่ะ <laughs> มาหลุดครับหากินก็ประมาณนี้ครับลมหนาวเกี่ยวข้าวใหม่ โอ้เขียดหลายตัวนี้เพื่อจะเฮ็ดอันนี้อิหยังนะ เขียดหมู อย่าลืมนะครับบัตรชมหมอลำวันที่สามสิบ ธันวา ยัง สั่งจองมาได้เลยครับ
มันออกมันลมแฮงโพด
บอก สั่งจองได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับมื้อนี้พ่อเอกเพิ่นไลฟ์สดบอกแล้ว หนึ่งใบก็ส่ง นะครับ หนึ่งใบเพิ่นก็ขายเด้อพ่อแม่พี่น้อง สั่งมาได้เลย ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ ลุ้นรางวัลหนึ่งหมื่นคะแนน มีหนึ่งรางวัลครับ บัตรตอนนี้ออกแบบ ใกล้แล้วเสร็จแล้วครับพร้อมส่งวันที่หนึ่ง ธันวาล็อตแรกครับ สามสิบธันวามวนซืนครับตั้งแต่หกโมงแรงครับ เบิ่งหนังจบเต้นเลยเปิดเพลงเต้น จนฮอด ต่อด้วยหมอลำครับ ฟาดขวยมันตัวนี้
ทางมันแรง โอ้โหมันล่มเนาะ
เขาเอิ้นอีหยังเนี่ยพี่ไส้เขาเอิ้นอีหยังนี่ วงอ๋อวงเดือน
ออกมาไหม
เอ้ยมันถึงแล้วบ่มันแล่นไปพุ่น
มันมันก็คือถูกแล้ว
<laughs> ไกลเติบตัวนี้ พวก อะไร มาผ่านมาผ่าน วันนี้เขามีหมาผ่านมาสองตัว โดโดกับท้องขาว ว่า จำปาทอง ของแท้เมืองบุรีรัมย์ เป็นการันตีมาแล้วว่าเครื่องเสียงคุณภาพ ต้องมารับชมครับ ป้ามีจีโปมพร้อมนะ
สองหลังสุดท้าย
เนาะ ประมาณนี้ ประมาณก็รุ่นมื้อเช้า
มันมันลมหนาว
อืม มันลมแห้งมันก็บ่ออกแล้วมันหนาว หาหนู ต้องเฝ้าหาครับเดี๋ยวคนทางอื่นเพิ่นสิมาหามันสิบ่ได้กินครับ ถ้าผู้ทางอื่นมานี่เขาคือสิได้หลายเนาะ อุปกรณ์เพิ่นพร้อมเนาะ ไปหาซื้อลวดอยู่ไสวะ ในตลาดมีขายบ่วะ ฮะ
เขาอยู่เยอะแยะร้านขายของ
เฮ็ดบ่วงดีกว่าบ่สิใช้เฮา จักมื้อ
พวก
บ่มันบ่ถูกบ่
ทั้งหมด ก็ออกนี่เลย
บ่ มันต้องร้อนร้อนหมดมื้อแล้วก็ใส่มื้อนี้มันคือสิออกเนาะ บัตรก็ ตอนนี้ก็ให้ทางร้านเพิ่นออกแบบครับโดยก็ดีตาตอนนี้ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วครับ ออกไปส่งแน่นอน ต้นเดือนครับ ตอนนี้ก็ทยอยสั่งกันมาละหลายแล้วครับ เห็นเขาเองแจ้งมา โน้ต อืม แม่นเหรอ พอก็รู้ <laughs>
มักปวดนี่มาปวดนี่ ลำสั้น
เรียบร้อย ฟาวหกอันฟาวหกอัน รุ่นใหม่มืออื่นเช้า อันลมหนาวบ่แห้ง เอ้าก็ยังมีน้ำอยู่เลย โอ้ปวดปวดโอ้พอกระลูกเพิ่น แลโดยแบบไก่ ตาเหลื่อมเมาเมา พี่ใส่เฮาคือบ่ย่างข้างล่าง <laughs> เอาละครับอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สามสิบ ท่านว่านี่ครับ หมอลำปะทะหนังครับ บัตรมีจำหน่าย เรียบร้อยแล้วครับ ทักไปได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ พอเอกค่ะรอตอบแชทอยู่ครับ หนึ่งใบก็ส่งนะครับหนึ่งใบรวมให้บุญร่วมกันได้ครับ บัญชีก็โพสต์ลงใน อ่า YouTube แล้วครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวสิลงใหม่ครับ บัญชีบัตรแล้วก็บัญชีเฮ็ดบุญครับมีสองบัญชี พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ